ไปฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุก สนุกดีค่ะแล้วก็คือ คือเหมือนว่าเราทำให้เราอ่ะ หนูแต่งประโยคได้ยาวขึ้นนะคะแล้วเมื่อวานอ่ะ
เออเออเออ
พอดีฝรั่งฝรั่งเขามาจากสวิตอ่ะแถวแถวบ้านนะคะแล้วหนูก็คุยกับเขาแล้วรู้เรื่องกันเลยหนูดีใจมากเลยคุยได้ยาวกว่าเดิมอะค่ะ
เออ โอ้โห
ดีใจมากเลยอ่ะ
สุดยอด นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
แกบอกว่า
เล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ เล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ อ่า
ใช่ใช่คือคือเราคุยกับแกได้ยาวขึ้นน่ะแกก็บอกว่าแกก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเพราะว่าแกเรียนนาน แกเรียนนานแล้วไม่ได้ใช้อ่ะค่ะเพราะว่าใช่เพราะว่า
อืมแกลืม แกไม่ได้ใช้ภาษานี้
ใช่ใช่บ้านเขาอะใช้ภาษาฝรั่งเศสแกก็เลยแต่ว่าแกบอกว่าแกเข้าใจ
ภาษาดัตช์ฝรั่งเศสพวกนี้ ใช่
ใช่ใช่
แต่ว่าพูดได้ยาวขึ้นก็โอเคได้เรียนรู้ไปพร้อมกันกับเขา
คุยได้ยาวขึ้นดีใจมาก
ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันกับเขา
ใช
ฉันเรา
่
แต่ฉันพูดได้นะคะฝรั่งเศสเนี่ยแต่อังกฤษไม่ได้เลยไม่อยู่ในหัวเลย
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ
อ่ะค่อยไปค่อยไป
ที่อยู่ฝรั่งเศสตั้งเก้าปีเนี่ย
โอ้โห
อ่านสุดยอดยังไงฝรั่งเศสเก้าปี
เก่งจังเลยอ่ะ ใช
เอาสู้อังกฤษต้องได้
่
ถ้าได้ฝรั่งเศสภาษาอังกฤษไม่ยากครับ
แต่สู้
ขอให้เรียน ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
แต่ แต่อังกฤษยากกว่าฝรั่งเศส
ครับ
โอ้ยเอ้าเนี่ยคิดว่าฝรั่งเศสน่าจะยากกว่าอังกฤษนะคะ
อืมครูก็ยัง
ก็
คิด
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราเรียน
ครูว่าภาษามันยากหมดนะครูว่าภาษามันยากหมดอ่ะอืมภาษามันยากหมด
เราไออืม
ถ้าเราไม่เข้าใจมันยากหมดอะยากหมดทุกภาษานะภาษาไทยเราก็ใช่ว่าง่าย
จ้า จ้า
ใช่ว่าง่ายให้ฝรั่งมาเรียนสิลองไปให้ฝรั่งเขาพูดว่าเงินดูสิ
แต่แต่เรียนภาษาตลาดเฉย
ถ้าเขาพูดได้เนี่ยผมยอมรับเขาเลยไปให้ฝรั่งพูดคำว่าเงินดูสิเงินเงินให้เขาพูดดู ให้เขาพูดดู
ๆมันจะเก่งเท่าเราหรือเงินเงินน่ะ
พูดไม่ได้หรอกฝรั่งพูดเงินไม่ได้ สิ่งสำคัญแล้วพูดไม่ได้งงจริงฝรั่งพูดได้ทุกอย่างยกเว้นเงิน ฝรั่งพูดไม่ได้ พูดตามนะพูดตามครูโทนี่ฝึกออกเสียงพูดตาม แม้จะอยู่คนเดียวก็พูดไป พูดตามที่เสียงครูโทนี่พูดพูดไป พูดออกไปมันชิน พูดออกไปให้ลิ้นมันแบบให้มันชินปากมันชิน ให้แบบจังหวะการปล่อยลมปล่อยอะไรมันชิน พูดบ่อยๆมันเป็นจังหวะของมันเอง มันจะชินเองครับครูว่าให้อ้าปากแลบลิ้นก็แลบครูให้ทำอะไรก็ทำ <laughs> เออทำไป นะครับ
โอ้
อ่า
อยากถามว่าหนูอยากถามว่า ถ้าไอ้จัดในฉันพึ่งใช่ไหมความหมายของมันนะ
ใช่ just I just yeah I just yeah
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราแต่งประโยชน์แบบว่า I just cook cook ทำใช่ไหม food อาหาร finish เสร็จอะไรอย่าง เงี้ยได้ไหมถ้าเราแต่งแบบ
I just cook ได้ได้ครับ ฉันเพิ่งเสร็จไง I I just finish cooking ก็ได้
อ๋อ
I just finish cooking ก็ได้
อ๋อแบบ
finish ฉันเพิ่งเสร็จนะเนี่ยทำทำอาหารเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
I just finish cooking
ใช่
อ่า breakfast ก็บอกเขาอะไรก็ว่าไปเป็นคำคำใส่เลยไม่เป็นไรหรอกครับพูดครับ
ลองแต่งประโยชน์ดู นะ
เออ เห็นไหมเนี่ยก็ยังรู้จักเห็นไหมแต่ก่อนไม่ได้ใช้เคยใช้
จะได้เข้าใจว่าอ๋อ
just ไหมแต่ก่อน just just ได้ใช้ไหมคุณวรรณา อืม
ไม่เคยเลยเพิ่งมาฟังเพิ่งมาฟังครูวันนั้นก็เลยวันนี้ลองแต่งดูว่า I just I just cook food food ก็อาหาร finish เสร็จเออก็ลองรวมประโยคกันเออมันอ่านอย่างนี้ I just
เขารู้ครับ พูดแบบนี้เขาก็รู้ ครับเขา
cook food เรารู้ใช่ไหม
รู้ครับเขารู้
อ๋อ
อ่า cook I I I just finish อ่า cook food อย่างนี้ก็ได้ cooking food I just finish cooking ก็รู้แล้ว
อ๋อ
cooking ก็ทำอาหารไม่ใส่ food ก็ได้ครับ อืม
อ๋อค่ะค่ะ
เราจะใส่ไปเยอะกว่านั้นก็ใส่ไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ใส่ไป เอออ่ะคราวนี้เราจะมาเรียนคำคุณศัพท์ยาวๆวันเนี้ยคำคุณศัพท์เขาเรียกว่าจริง ๆ แล้วก็คำ adjective นะคำ adjective ที่เราเรียนกันน่ะมันมันเป็นสั้น ๆ นะครับวันนี้เราจะเรียนยาวๆ ซึ่งยาวๆมีอะไรบ้าง เช่นคำว่า handsome นะ handsome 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 นี่แปลว่า
Handsome.
แปลว่าหล่อนะครับ handsome นะครับ handsome อ่า handsome อ่า handsome นี่แปลว่าหล่อนะครับอ่า beautiful นี่คำนี้เป็นคำเบสิกของคนที่จะพูดฝรั่ง beautiful beautiful handsome แปลว่าหล่อ beautiful นะครับบางคนบอกว่าสง่างามได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง อันนี้คือ gorgeous อันนี้คือ gorgeous gorgeous คือสง่างามทั้งข้างนอกข้างในมันใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ตรงนี้เน้นผู้ชาย อันนี้เน้นผู้หญิง อันนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ได้ทั้งหมด gorgeous you are so gorgeous gorgeous ก็คือคุณนี่เป็นคนที่สง่างามมาก ทั้งข้างนอกข้างใน บุคลิกดีภูมิฐานสง่างาม และเป็นคนจิตใจดีทั้งข้างนอกข้างในอะครับอ่าอันนี้คือ gorgeous สง่างามนะครับ gorgeous you are so gorgeous gorgeous ต้องเอา s ออกให้ได้ด้วยนะ มีตัว s ต้องออกให้ได้ gorgeous ต้องเอาตัว s ออกให้ได้นะครับ beautiful ต้องเอาปลายลิ้นโค้ง beautiful beautiful อย่างนี้ต้องออกให้เขาได้ ส่วน handsome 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 ก็คือหล่อนะครับหล่อ ถ้าอยากได้ cute cute ก็คือน่ารัก you are so cute cute คือน่ารัก you are so pretty pretty ก็น่ารัก เนี่ยคำว่าน่ารักมันจะมี cute pretty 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 you are so cute คือน่ารักนะครับ เนี่ยเราต้องเข้าใจ you are so attractive คุณเป็นคนที่มีมีเสน่ห์นะดึงดูดคำว่า attractive อ่า you are attractive you are attractive กัดข้างล่าง attractive attractive นะครับ ต้องพูดตามให้ได้ you are attractive attractive แปลว่า มีเสน่ห์น่าดึงดูด เป็นคนที่น่าดึงดูด น่าค้นหา like a mag เขาเรียกว่า mag อ่า magnet magnet คือเหล็กดูด look like magnet magnet เราก็ไม่ถึงต้องพูดหรอก magnet แล้วก็เอาแค่ attractive ก็พอ เขารู้ละเด็กเหล็กดูดละ you are you are you are so attractive คุณเป็นคนที่น่าดึงดูด น่าค้นหา มันจะเป็นประมาณนี้อ่า attractive นะ อันนี้คือบุคบุคบุคลิกของคน ถ้าคำว่า you are you are อ่า you are generous เห็นไหมเนี่ยสำคัญมาก generous Generous คุณเป็นคนที่ใจดีใจกว้างจัง คือคำว่า so kind เนี่ยมัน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 แค่ใจดีนะ so kind you are kind you are kind you are so kind คุณใจดีมาก แต่คำว่า generous เนี่ยคือใจดีไม่พอต้องใจกว้าง เหมือนมหาสมุทรแบ่งปันได้ You are so generous generous ใจดีใจกว้าง อืมนะ generous ใจดีใจกว้าง คุณต้องรู้นะครับ you are so generous yeah generous ใจดีใจกว้าง แต่ so kind เนี่ยก็ใจดีเหมือนกัน so generous ใส่ so เข้าไปมันจะแปลมาก you are so แปลว่ามาก so generous ใจดีใจกว้างมาก so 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 เยอะๆก็ so so generous คุณใจดีใจกว้างมากมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้น you are so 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 kind ก็สองครั้งก็พอไปเอาเยอะมากก็ไม่ไหว you are so so kind คุณอะใจดีที่สุดเลย อ่า ที่สุดเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราต้องรู้วิธีการพูดลักษณะของคน เราต้องพูดพูดให้มันได้ว่า attractive น่าดึงดูด อ่า you are so so อะไรอีกเขาก็จะเป็นคนอีกคนหนึ่งก็คือ you are so อ่าอ่า so เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดี you are so optimistic optimistic ก็คือมองโลกในแง่ดี ท่องให้มันได้ ไปนั่งท่องมันเลย you are so op เหมือน optim optimistic ก็คือมองโลกในแง่ดี อ่าถ้า pessimistic คุณก็มองโลกในแง่ร้ายเกินไป pessimistic อ่า pessimistic ก็คือคุณก็มองโลกในแง่ร้ายมาก อะไรอย่างเงี้ย pes pes เลยนะ pes เลย pessimistic ไปนั่งท่องมันทั้งวันเลย pessimistic ก็คือเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย optimistic เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อ่า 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 yeah op op อะไรได้ you are optimistic อ่า op optimistic มองโลกในแง่ดี op เนี่ยคือแง่ดี pes แง่ร้าย pessimistic you are so pessimistic อ่ะคุณเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายมากเลย you are optimistic คุณเนี่ยมองโลกในแง่ดีเกินไปแล้ว มาก ๆ เลยนั่น so optimistic ต้องฝึกพูดนะครับ ใช่ใช่นะ
I'm off track. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?